ตอนที่ 2-3 ปีก่อนเนี่ยก็พวกเราก็เจอวิกฤตโควิดระบาดซึ่งเป็นไปทั้งโลกเลยแล้วก็ประเทศไทยเราก็จัดการได้ดีพอสมควรนะครับเริ่มจากการที่เตรียมวัคซีนมาซึ่งตอนแรกๆก็บ่นกันมาว่ามาช้าแล้วมาไม่ทันตอนนี้ก็เรียกว่าฉีดกันครบกับทุกคนแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่ฉีดก็คือไม่ฉีดเลยก็ฉีดกันคนละประมาณอย่างน้อย2เข็มบางคนก็3เข็ม4เข็มซึ่งส่วนใหญ่ก็จะฉีดฟรีรัฐบาลก็ออกตังค์ให้หมดส่วนคนที่หาหมอไม่สบายป่วยรัฐบาลก็รักษาให้ฟรีเกือบทุกคนเลยทำให้รัฐบาลเนี่ยใช้เงินไปเยอะรวมถึงช่วยอุ้มผู้ประกอบการที่ทนพิษบาดแผลโควิดไม่ไหวเนี่ยอีกหลายรายใช้เงินไปทั้งหมดปิดบัญชีแล้ว 2.5 ล้านล้านบาทเป็นเงินที่เยอะมากๆเลยแล้วก็มีคนบ่นว่าลุงตู่กู้เงินเก่งตอนนั้นถ้าเกิดไม่กู้เนี่ยก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมารักษาพยาบาลพวกเรารวมถึงการซื้อวัคซีนด้วยเพราะฉะนั้นเงินกู้มันก็มีความจำเป็นต้องใช้แล้วก็ในหลายๆรัฐบาลในต่างประเทศเนี่ยก็ใช้เงินเยอะมากนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ทั้งยุโรปเนี่ยโอ้โหนี่เพิ่มขึ้นมหาศาลไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ต้องให้กำลังใจท่านนายกนะครับผมต๊ะ พลัฏฐ์ ศิริกุลพิสุทธิ์ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครเขต1พรรครวมไทยสร้างชาติสัมพันธวงศ์ป้อมปราบพระนครดุสิตยกเว้นแขวงนครชัยศรีและบางรักมือเศรษฐกิจจุลภาคเน้นที่ฐานรากเศรษฐกิจหมุนเวียนครับ